สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเราสองคนในช่วง Auto Time เป็นประจำทุกวันศุกร์ เปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo แล้วก็ Toyota Fortuner Minor Change เปิดตัวสดๆร้อนๆเมื่อวานเนี่ยครับไม่ได้จัดงานใหญ่โตอะไรเป็นการจัดงานเล็กๆที่ศูนย์ฝึกอบรมการขับขี่ปลอดภัยที่ทีเด็กแถวๆถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่3เนี่ยนะครับเชิญสื่อมวลชนกลุ่มเล็กๆเข้าไปทำข่าวพี่อ้วน
ครับผม
นะครับก็ถือเป็นการ change นะครับการปรับปรุงครั้งใหญ่ในรอบ 5 ปีหลังจาก generation นี้ของทั้ง Revo แล้วก็ Fortuner เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกปี 2558 ช่วงกลางๆปีครับ
ครับผมก็เป็นการเปิดตัวในช่วงเวลาที่ตลาดรถยนต์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะติดลบลงไปพอสมควรเลยทีเดียว เพราะนั้นตัวนี้แน่นอนที่สุดต้องเป็นความคาดหวังของทางโตโยต้าที่จะช่วยฟื้นยอดหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือกระตุ้นกำลังซื้อของผู้บริโภคออกมา
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่า
ครับ
เขาจะต้องมีภารกิจสำคัญในการไล่บี้คู่แข่งสำคัญอย่างอีซูซุให้ได้นะ
ฮะ อีซูซุ D-Max
ครับผมเพราะตอนนี้ตลาดของโตโยต้าเนี่ยตามหลังอีซูซุอยู่เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
8,100 กว่าคัน
4 เดือนแรกนะ
4 เดือนแรกช่วงมกราคมถึงเมษายน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโตโยต้าก็ต้องพยายามไล่แซงให้ทันให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะสามารถรักษาตำแหน่งผู้นำตลาดไว้ให้ได้
เหลืออีกครึ่งปีเต็มๆนะเปิดตัววันนี้นะ
ครับ ครับผม
เหลืออีกครึ่งปีเต็มๆแซงได้ไหมฮะ
อือฮึ ก็ผมว่านะก็ต้องรอลุ้นกันแต่บางทีไม่แน่อาจจะไปแซงช่วงเดือน12อะ <laughs> เดือนธันวาคม
งานถนัดนะฮะ
<laughs> ขนาดนะฮะเขาเรียกม้าตีนปลาย
ได้
<laughs> ไม่รู้ได้ยาดีอะไรมา
นะฮะ มาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกันก่อนนะครับก็มีความน่าสนใจทีเดียวแต่ก่อนจะถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงไหนๆมาแตะเรื่องนี้แล้วเปิดตัวปุ๊บจัดโปรโมชั่นปั๊บเลย
ครับ ครับผม
ไม่เหนียมอายที่จะใส่โปรโมชั่นกันแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ฟรีดาวน์นะครับดาวน์0
อือฮึ
บาท ผ่อนดอกเบี้ย 1.19%
ครับ
นะครับมีการให้ขับฟรี3 เดือนด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็เพิ่มการรับประกันนะครับคล้ายๆกับรถยนต์นั่งหลายๆรุ่นเพิ่มการรับประกันตัวสินค้าตัวรถเนี่ย
ครับ
5 ปี 150,000 กิโล
อ่าฮะ
จากเดิม3 ปีแสนโลนะฮะ
ครับผม
นี่เพิ่มการรับประกันเข้ามาแล้วก็มีฟรีค่าแรงในการเช็คระยะถึง 100,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว
อือฮึ
นะครับอาจจะเข้าเป็นช่วงๆกี่ครั้งก็ว่าไปแต่ฟรีค่าแรงจนถึงการใช้รถ
ครับ
ที่ 100,000 กิโลเมตรนะครับรวมแพ็กเกจเหล่านี้ครับ ของ Toyota Hilux Revo เนี่ยประมาณ 60,000 บาท
อือฮึ
มา
ก็ถือว่าเยอะพอสมควรสำหรับรถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะฮะโอเคฮะเราอาจจะมองว่ายุคปัจจุบันเนี่ยแคมเปญรถยนต์โหมันมูลค่ามหาศาลมากๆนะอัดกันเต็มที่แต่ว่าอย่าลืมว่านี่เป็นการเปิดตัวโอเคละมันไม่ใช่โมเดลใหม่ก็จริงแต่เป็นการ
ครับ
minor change ครั้งสำคัญนะฮะ
ครับ
มูลค่า 60,000 บาทก็ถือว่าสูงพอสมควรครับ
นะแต่ไปวันนี้พรุ่งนี้ยังไม่เห็นรถตามโชว์รูมนะฮะ
เขาจะเริ่มเข้าสู่โชว์รูมวันที่ 12 มิถุนายน
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเนี่ยแหละฮะ
คือจริงๆตอนนี้เริ่มทยอยไปบ้างแล้วล่ะแต่ถ้าตามการสื่อสารยังเป็นทางการของ
ครับ
Toyota Motor ประเทศไทยบอกว่าจะเปิดตัวตามโชว์รูมวันที่ 12 มิถุนายน
ใช่ฮะ
นะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับเรื่องโครงสร้างทางเทคนิคก็น่าสนใจแต่เดี๋ยวมาดู line up กันก่อนพี่อ้วนจากปกติครับ
ครับ
Hilux Revo มี 37 รุ่นย่อย แต่ตัว Minor Change นะครับขยับเพิ่มมาเป็น 40 รุ่นย่อย แล้วการสื่อสารการตลาดการแบ่งกลุ่ม อันนี้ชัดเจนไปเลยนะครับ ไอ้รุ่นย่อยที่จะมีรหัส J รหัส E
S อะไรพวกนั้นอ่ะไม่
S M S นี่ด้วย <laughs> ก็คือเหมือนรถยนต์นั่ง
ไม่มีแล้ว
นะฮะไม่มีแล้วนะฮะ
ครับ
ไอ้พวก J E อะไรต่างๆ G อะไรเงี้ยไม่มีแล้วนะครับ
AEG ใช่
ปรับชื่อให้เหมือนรถยนต์นั่งหมดเลย คือเขาแบ่งนี้ก่อนครับเขาแบ่งเป็น 4-5 กลุ่มก่อน
ครับ
นะฮะกลุ่มแบบ หัวเดี่ยว
อ่าฮะ
โตโยต้าเรียก B Cab
เรียก B Cab ใช่
ตัวหัวเดี่ยว Single Cab เนี่ยนะฮะ
ฮะซึ่งแต่ว่าหัวเดี่ยวเนี่ยเขาก็แบ่งออกมาอีกใช่ไหมเป็นหัวเดี่ยวที่มีทั้งคือมีกระบะท้ายมาด้วยกับที่เป็นแบบแชสซี
ใช่ ใช่เอาไว้ต่อตู้
คือเหมือนว่าให้ลูกค้าสามารถสั่งจองได้ที่ dealer ได้เลย
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่มั้งฮะ
ครับ ถ้าสำหรับตัวหัวเดี่ยวตัวมาตรฐานแล้ว B Cab เนี่ยเริ่มต้นที่ 544,000
ครับ
ไปจนถึง 700,000 กับ 4,000 บาท
ครับ
ครับผม
ขยับขึ้นมาเขาเพิ่งบู๊ปี2ปีนี้ฮะ
อือฮึ
อะไรเขาเรียกอะไรตัวเตี้ยหน้าหล่อ Z Edition
<laughs> ตัวเตี้ย ว่ามันชักงงอะมีตัวเตี้ยหน้าหล่อตัวเตี้ยหน้าสั้นหน้าสั้นของมิตซูบิชิมา <laughs> ก็ ตัวนี้ก็ขยับราคาขึ้นมาอยู่ที่ 600,000 กับ 9,000 บาทนะฮะไปจนถึง 800,000 กับ 9,000 บาท
ครับแล้วก็กลุ่ม
ก็ น่าจะเจาะวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
ใช่ใช่แล้วก็กลุ่มยกสูงไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อยกสูง
ครับ
Prerunner
ครับ
แล้วก็รุ่นขับเคลื่อน4ล้อไปเลย
ครับผม
นะฮะ
ฮะตอนนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 700,000 กับ 7,000 บาทไปจนถึง1ล้าน ขออภัย1 ล้านกับ 9,000 บาท
ครับ เนี่ยแล้วก็ เวอร์ชันท็อปนะฮะรุ่นตกแต่งพิเศษเห็นกันมาตั้งแต่
ครับ
โฉมเนี่ยครับเพิ่งมาคือ Toyota Revo Rocco
ครับ
นะฮะมีชุดแต่งมารอบคัน
อือฮึ
นะใส่ออปชั่นเต็ม steam เลย
ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็แตะล้านนะตัวเริ่มต้นคือ
ฮะ
949,000 บาทแล้วก็ตัวท็อปก็นู่นเลยฮะ 1,239,000 บาท
อย่างตัวท็อปเนี่ยครับ 1,239,000 บาทเนี่ยราคาขยับขึ้นมาหมื่นนิดๆนะครับเมื่อเทียบกับ
ครับ อือฮึ
Rocco รุ่นท็อปเดิม
ครับ
นะกลับมาที่ line up ที่บอกคุณผู้ชมนะครับแบ่งกลุ่มของรถเป็นแบบนี้แล้วแล้วในแต่ละกลุ่มอ่ะอย่างที่บอกไม่มี J E G อะไรแล้ว
ครับ
เป็นรุ่น Entry รุ่น Mid รุ่น High
ก็ชื่อผมบอกชัดเจนจะเริ่มต้น entry ใช่ไหม mid ตรงกลางหรือว่า high ก็ตัวท็อปไปเลยนะฮะ
แล้วชื่อต่างๆเหล่านี้จะใช้เครื่องยนต์อะไรก็ว่าไป
ครับ
ดีเซล
อือฮึ
2.4 นะฮะดีเซล 2.8
ครับ
นะครับก็ว่าไป
ซึ่งตัว 2.8 นี่ก็พัฒนาขึ้นมาในเชิงเทคนิคด้วยนะฮะแล้วก็อย่างยิ่งเรื่องอะไรในเรื่องของสำหรับใครที่เป็นแฟนออฟโรดอะขับเคลื่อนสี่เขาไปปรับเรื่องของรอบเดินเบาให้มันต่ำลงก็หมายถึงว่าจะมีพวก
ฮะ ฮะ
walking speed ดีขึ้นนะฮะ
มีกำลังพอไปได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าโฟกัสไปที่รุ่นท็อปเนี่ยนะฮะราคา 1,239,000 บาทก็คือ Hilux Revo Rocco เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด แล้วก็ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่าราคาขยับขึ้นมาหมื่นนิดๆแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปเอาเชิงโครงสร้างก่อนนะฮะ หลายคนสงสัยมากแหนบพี่อ้วนเปลี่ยนจาก 5 ชั้นเป็น
ครับ
4 จาก 5 ชั้นลดลงมาเหลือ 3 ชั้น
ครับผม
แล้วก็ 3 ชั้นเนี่ยความแข็งของเหล็กไม่เท่ากันด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็เปลี่ยนวัสดุมาเป็นเหล็กแบบ high tensile steel นี่เหล็กแพงนะฮะ
อือฮึ อือฮึครับผม
แข็งแกร่งแล้วก็ยืดหยุ่นได้
ครับก็อันนี้ก็ชัดเจนนะคือถ้าเรามองในมุมที่ว่าลูกค้าเนี่ยความต้องการรถในกลุ่มนี้ผมว่าไอ้ความต้องการที่จะไปใช้บรรทุกเนี่ยคงไม่เท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าใช้ในชีวิตประจำวันใช้เดินทางท่องเที่ยวมากกว่า
อยากได้นุ่มอ่ะ
เพราะนั้นก็อยากได้นุ่มนวลแต่เขาก็ต้องบอกแหละว่าโอเคนุ่มนวลมาแน่แต่ก็ต้องบอกว่ามันยังทนทานแข็งแรง <laughs> บรรทุกได้
คือรุ่นที่ใช้การบรรทุกก็ยังแหนบ
ครับ
แผ่นเยอะๆอยู่
ใช่
นะแต่รุ่นเน้นขับเท่เน้นความนุ่มนวลเนี่ยเขาเหลือแหนบ3แผ่นพอแล้วก็ปรับวัสดุการใช้ตัวโช้คอัพก็เปลี่ยนสเปคใหม่
ครับ อือฮึ
ก็ให้มันหนืดขึ้นนะฮะอันนี้ก็ช่วยเรื่องจังหวะการ rebound
ครับ
นะก็กะว่าอยากจะให้นุ่มหนึบเลยอ่ะ
อือฮึ
นะฮะอยากให้นุ่มหนึบเลยอันนี้ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังก่อนครับพวกบุชต่างๆพวกแหวนต่างๆก็ปรับเปลี่ยนนะฮะอยากให้มั่นคงแล้วก็หนึบแน่นขึ้นส่วนเครื่องยนต์นี่ชัดเจนนะฮะเครื่องยนต์
ครับ อือฮึ
1GD ดีเซล 4 สูบ 2.8 ลิตรเทอร์โบแปรผันเนี่ยครับขยับเรี่ยวแรงนะฮะ จากแรงม้า 177 ตัวในรุ่นเดิมตัวนี้ขยับขึ้นมาเป็น 204 แรงม้า
อืม
ส่วนแรงบิดนะครับขยับขึ้นมาเป็น 500 นิวตันเมตรพอสู้กับชาวบ้านเขาได้หน่อยนะ
ครับ ก็สู้ได้ฮะแต่ว่าก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ <laughs> เป็นห่วงในเชิงการใช้งานนะฮะเพราะว่านับวันนับวันนี่ปิกอัพมันแรงขึ้นทุกทีเลย
โตโยต้านี่เขาเก่งเรื่องการปรับแรงบิดพี่อ้วน
ครับ
คือแรงบิด 500 แรงม้าต่ำกว่านั้นก็มีขึ้นอยู่กับเกียร์อะไรเครื่องยนต์อะไร
อือฮึ ครับผม
นะรุ่นย่อยหลากหลายอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเขาก็ปรับกำลังให้เหมาะสมกับการใช้งานนะเป็นหลักการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยังมีเรื่องของพวก
อือฮึ อ่าฮะ
Toyota Safety Sense เข้ามานี่พูดถึงรุ่นท็อปก่อนนะครับที่ใส่เข้ามาก็พวก Cruise Control Dynamic ต่างๆช่วยรักษาระยะห่างระหว่างรถคันหน้าช่วยเบรกด้วย
ครับ อือฮึ
นะครับเตือนเมื่อรถออกนอกเลน
ครับ
นะฮะแล้วก็มีการช่วยเบรกในล้อตรงข้ามเพื่อดึงรถเข้ามานะคือพวงมาลัยมันดึงไม่ได้เพราะมัน
อ่า ครับ
เป็นไฮดรอลิกอยู่
อืม
นะฮะสั่นไม่ได้นะครับ
ครับผม
แต่จะใช้วิธีการดึงล้อตรงข้ามแทนให้รถกลับเข้ามาในเลนเป็นระบบความปลอดภัยใหม่ๆที่ใส่เพิ่มเข้ามา
ก็ถือว่าเป็น ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของระบบนี้ที่เอาเข้ามาใส่ในเมืองไทย
ครับ
ครับ
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo Minor Change ใครสนใจก็รอไปชมกันตามโชว์รูมนะครับตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายนนี้ครับ